เสียงอ่าน status จากเพจ Dungtrin วันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 เนื้อหา คนที่ฝึกระงับความโกรธบางทีอาจเกิดความรู้สึกแปลกๆ เช่น เวลาเจอคนด่าแทนที่จะโกรธกลับพอใจ เหมือนมีความกระหยิ่มยิ้มย่อง หรือเหมือนสะใจที่ถูกว่าเสียๆหายๆ แต่บางทีแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็ยังเห็นตัวเองโกรธได้ แบบหัวฟัดหัวเหวี่ยงอยู่ เกิดความไม่แน่ใจว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า เพื่อให้เข้าใจง่ายว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ขอแยกประเภทความโกรธคร่าวๆดังนี้ มีทั้งหมด 3 อย่างนะครับ เอ๊ะ 4 อย่าง โอเค 1 โกรธธรรมดาขาดสติ หัวฟัดหัวเหวี่ยงกว่าไฟโกรธจะดับได้ต้องใช้เวลานาน อันนี้เป็นเรื่องของคนธรรมดาทั่วไป ที่ไม่คิดฝึกสติสู้กับความโกรธ 2. โกรธแบบมีสติอ่อนๆ คือเริ่มฝึกตั้งสติในช่วงแรกๆ อาการจะเหมือนๆกันคือขาดสติก่อนแล้วสติค่อยตามมาทีหลัง ตอนโกรธอาจโกรธแรงแต่เมื่อมีสติแล้ว ถึงแม้กำลังจะอ่อนเพียงใด ก็ยังผลให้จิตไม่ถลำเต็มเหนี่ยว ไปโดนย่างในไฟโกรธ แต่อาจอึดอัดทรมานจากการฝืนใจข่มโทสะบ้าง นี่ก็เป็นเรื่องธรรมดา 3. โกรธแบบมีสติแข็งขึ้น คือฝึกตั้งสติบ่อยๆ อาการจะขาดสติก่อนเหมือนกัน คือสติตามมาทันในภายหลัง แต่ข้อแตกต่างที่ชัดเจนคือ ขั้นนี้จะโกรธไม่แรงแล้ว ไม่ถลำแล้ว ไม่อึดอัดขัดแย้งกับการฝืนใจข่มโทสะมากแล้ว พูดง่ายๆว่าเริ่มรับอานิสงส์จากการฝึกสติสู้ความโกรธ แบบได้น้ำได้เนื้อมากขึ้นเรื่อยๆ หน้าใสใจเบาได้ในทุกกรณี จนคนข้างเคียงอาจไถ่ถามว่า ทำอย่างไรจะเป็นสุขได้เท่าคุณบ้าง 4. โกรธแบบเหมือนไม่โกรธ คือฝึกตั้งสติจนเป็นอัตโนมัติแล้ว ความโกรธเกิดปุ๊บ สติเกิดทันกันปั๊บ ไม่ใช่ว่าไม่โกรธเลยนะครับ คนไม่โกรธเลยต้องปฏิบัติธรรมจนเป็นพระอนาคามีขึ้นไป คนธรรมดาหรือแม้อริยสงฆ์ขั้นต้น ก็ยังโกรธได้อยู่เมื่อเจอเรื่องกระทบ แต่จุดสำคัญคือเมื่อฝึกสติแล้ว ความโกรธย่อมครอบงำจิตผู้ฝึกไม่ได้ ก่อทุกข์กระสับกระส่ายแม้ทางใจไม่ได้ เหมือนหมองูที่เก่ง แม้ยังต้องอยู่ร่วมกับงูพิษในบ่อ ก็ไม่มีงูพิษหน้าไหนทำอันตรายเขาได้อีกแล้ว อาการแบบเหมือนแกล้งยิ้มหรือกระหยิ่มลำพองทำนองข้าชนะแล้ว คืออยู่ระหว่างข้อ 3 กับข้อ 4 คือจิตเริ่มฉลาดบ้างแล้ว ไม่เอาตัวเองไปย่างอยู่ในไฟโกรธแล้ว จึงก่อให้เกิดปิติแบบปลอมๆขึ้นมา เป็นปิติที่เหมือนฉีดแรง แต่หากสังเกตอย่างใกล้ชิดจะเห็นว่าพื้นฐานเบื้องหลัง เป็นเพียงความสุขเก๋ๆ หาความสัตย์จริงไม่ได้ วันดีคืนดีใจอาจลุกพรึบเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาได้อีกเสมอ หลักการเจริญสติที่พระพุทธเจ้าท่านแนะนำคือ พอความโกรธปรากฏก็ยอมรับว่าความโกรธปรากฏ ไม่ใช่ไปแกล้งบอกตัวเองว่าความโกรธไม่ปรากฏ เราแน่ เราไม่โกรธ เราไม่ถือสา จากนั้นจึงเห็นให้ได้ตามจริงว่า ความโกรธนั้นมีลักษณะแปรปรวนเป็นธรรมดา เมื่อยอมรับตามจริงก็ย่อมเห็นความจริงอันไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ขอเพียงทบทวนบ่อยๆ ตั้งป้อมเป็นฝ่ายรู้ ฝ่ายดู ไม่ช่วยโหม ไม่ฝืนต้าน เมื่อผ่านไปนานวันนานเดือนเข้า ก็จะเห็นความก้าวหน้าอย่างเป็นไปเองทีละน้อย โปรดติดตามเพจ Dungtrin ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ